ร้อนพี่น้อง เนี่ย น้าเขาบ่นเนาะเพราะว่าเขาอะไรล่ะอยากจะมาอยู่ประเทศไทยแต่เขาก็ ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้วีซ่าอะไรในการดำรงชีพ ในประเทศไทยให้สามีเนาะจ้ะเพราะว่าแกปรึกษามาหลายที่แล้วแกก็เลยมาถามเน็ตเน็ตก็เลยบอกเน็ตก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องวีซ่าเท่าไหร่เพราะว่าเน็ต ได้ทำเรื่องวีซ่าไปเมื่อวันสองวันที่แล้ว มันเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือว่าเป็นวีซ่า วีซ่าท่องเที่ยว มันยังมีประเด็นเลยแกเลยบอก ก็ช่างคนไหนที่เขาไม่ใส่ใจหรือเขาไม่อยากจะเชื่อ ก็ไม่ได้บังคับให้เขามาทำตามแต่ที่ป้าอยากให้เน็ตมาพูดเพราะว่า วีซ่าสองอย่างนี้มันมีความแตกต่างหรือว่ามีอายุแตกต่างกันไหม ระหว่างวีซ่า แต่งงานมารีด วีซ่ากับวีซ่า เกษียณอายุและ อยากรู้ว่าพ่อใหญ่แกใช้วีซ่าวีซ่าอะไรเนาะ เปเน็ตแกเลือกวีซ่า เกษียณอายุ retirement ของชาวต่างชาตินะคะแกไม่ได้อยู่ในวีซ่าแต่งงานเนาะ ตั้งแต่อยู่กันมาแกไม่ได้ขอวีซ่าแต่งงานเลยและเริ่มแรกแกขอวีซ่า โอวีซ่าก่อนแต่การขอวีซ่าทั้งสามอย่างนี้อายุ มันต้องห้าสิบปี ไม่ใช่สี่สิบห้าจะมาขอด้วยจ้ะเขาไม่ให้คุณก็ต้องอยู่ที่ วีซ่าท่องเที่ยวสามเดือนคุณก็ต้องเดินทางออกไปสแตมป์ตาแล้วก็เดินทางเข้ามาใหม่คุณไม่สามารถไปยื่นขอวีซ่า โอวีซ่าหรือจะวีซ่าอะไรก็แล้วแต่ยังไม่ได้เพราะอายุยังไม่ถึงเนาะบางคนคิดว่าเออจะ retirement ขอวีซ่าเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้เลยจ้ะ วีซ่ามันก็มีขั้นตอนของมันอยู่แล้ว วีซ่าเกษียณอายุเขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้อง โชว์เงินในธนาคาร แปดแสน บาท แล้วเงิน แปดแสน บาทนี้สามารถเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม มันใช้ได้แต่คุณต้องเอาไปเข้าให้ทันก่อนวีซ่าหมดสามเดือน แล้ววีซ่าเกษียณอายุของชาวต่างชาติ มันอยู่ได้หนึ่งปีเหมือนวีซ่าแต่งงานใช่ไหมใช่ วีซ่าสองประเภทนี้อายุการอยู่ในไทยเท่ากันหนึ่งปีทุกๆเก้าสิบวันแค่ไปรายงานตัวการไปรายงานตัวไม่ต้องเสียเงินแค่สแตมป์ตาเขาตมเขาก็สแตมป์ให้นั่นแหละ ก็เสร็จแต่ เวลาเราไปต่อวีซ่าเราต้องโชว์เงินแปดแสนบาททุกครั้ง บางคนคิดว่าเออโชว์โชว์ครั้งเดียวตอนเรายื่นขอวีซ่าพอปีต่อไปไม่ต้องโชว์เงินแปดแสนบาทก็เลยไปเอาเงินแปดแสนบาทตัวเนี้ยมาใช้จ่ายพอวีซ่าหมดก็เลยเพิ่งรู้ว่าเอ้ามันไม่ใช่มันต้องโชว์เงินแปดแสนบาท ทุกครั้งตอนเรายื่นขอวีซ่ามันต้องยื่นมันต้องโชว์ด้วยจ้ะ โชว์ทุกครั้งเน็ตถึงบอกว่าเข้าไป search ใน Google เขาจะบอกเลยว่า วีซ่า retirement ของชาวต่างชาติ เงินเกษียณเงินเกษียณเดือนหนึ่งต้องตก หกหมื่น บาทขึ้นไป แล้วปีหนึ่งเขาจะมาเฉลี่ยนะคะว่าเท่าไหร่เท่าไหร่จากนั้นเขาก็จะบอกเลยว่า จะต้องโชว์เงินแปดแสนบาท ย้อนหลังสามเดือน ไม่ใช่คุณทำพรุ่งนี้แล้วคุณเอาเงินไปเข้าแปดแสนบาทมันก็ไม่ได้และฝรั่งต้องมีอายุอยู่ที่ประเทศไทยหนึ่งร้อยแปดสิบวันขึ้นไป นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบวัน หลังจากเกษียณอายุนะ ไม่ใช่ว่า มาอยู่ตั้งแต่ห้าสิบสี่ปี อืมแล้วมายื่นขอเขาก็จะดู ทีนี้ วีซ่าแต่งงานทำไมถึงสี่แสนบาทเพราะเขาใช้คนค้ำ มีคนค้ำหนึ่งคน ไม่ใช่เมียด้วยจ้ะต้องเป็นญาติของเมียหรือเป็นคนรู้จักก็ได้ไปค้ำประกันให้ผู้ชายที่ยื่นขอวีซ่าแต่งงาน และต้องถ่ายรูปบ้านทะเบียนทะเบียนสมรสต้องมีอยู่แล้วเลขที่บ้าน แล้วก็รูปในบ้านรูปคู่รูปหน้าบ้าน ถ้ามีรถถ่ายรถ นะคะจะกี่รูปอันนี้เน็ตไม่รู้ ไปยื่นเป็นหลักฐานค้ำประกันให้ผู้ชายนี่คือกรณียื่นขอวีซ่าแต่งงาน อืมแล้วก็โชว์เงินในบัญชีสี่แสนบาทย้อนหลังสามเดือนตรงนี้เหมือนกันแต่ผู้ชาย จะต้อง อะไรอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า มี ความหมายคือเหมือนกันหมดนั่นแหละเพียงแค่หลักฐานการยื่นไม่เหมือนกัน พ่อใหญ่แค่สมุด อูนอะไรนะวีซ่าโอโน โอวีซ่าเนาะสมุดเดินทางแล้วก็อายุ ของ สมุดเดินทาง แล้วก็เงินโชว์ในบัญชีแปดแสนบาท นะคะ ไปยื่นแค่นั้นเองแต่วีซ่าแต่งงานอ่ะมันเป็นการที่ต้องมีคนค้ำแล้วก็มีรูปถ่ายแล้วก็ต้องมีอะไรเน็ตไม่แน่ใจแต่เงินอ่ะสี่แสนบาท ก็ไปต้องไปค้นหาเอาเองเนี่ยจะไอหลักฐานเพิ่มเติมไหมเน็ตไม่รู้เพราะเน็ตไม่เคยทำวีซ่าแต่งงาน มันยาก อืม พอ มาพูดให้ฟังก็ว่าเราอะไรนะ ทำคอนเทนต์รู้แน่ไม่รู้แน่ก็เว้า เน็ตก็สิบอกว่าเน็ตก็ไม่ใช่พรหม พรหมจารย์เนาะอาจารย์มาจากไหนเน็ตก็หาใน Google บ้างหรือว่าถามสามีบ้างว่าเออเวลาเธอยื่นอะเธอยื่นยังไงเอกสารของเธอมีอะไรบ้างเพราะว่าวีซ่าตัวนี้ฝรั่งไม่ต้องแต่งงานก็อยู่ได้บางคน บอกว่าผู้ชายฝรั่ง มาแต่งงานกับสาวไทยเพราะเขาฉลาดเขาอยากได้วีซ่า อยากจะบอกว่าวีซ่าเกษียณหรือ retirement ฝรั่งไม่จำเป็นต้องแต่งงานนะคะเพราะเขาสปอนเซอร์ตัวเขาเอง เขามีเงินโชว์แปดแสนบาทเข้าไปจ่ายให้เขาบ่ละ อืมเขาเลยอยู่ได้ขอแค่เขามีเงินพอสำหรับการโชว์ในบัญชีแปดแสนบาทและเขามีเงิน save ตัวเอง ถ้าหากเขาเจ็บไข้ได้ป่วยแค่นั้นแหละ เขาก็ไม่ต้องแต่งงานก็ได้เขาอยู่ได้นะคะ อย่าคิดแต่ว่าผู้ชายต้องมาแต่งงานถึงจะมีวีซ่าอยู่ที่ประเทศไทย บ่ต้องเด้อจ้ะ เขาไม่ต้องประเทศไทย มันจะไม่เหมือนกับประเทศนอกตรง ตรงบางข้อบางตอนประเทศนอกดีตรงที่ว่าเออถ้าเราไปอยู่บ้านสามีเราได้เป็นคนของรัฐบาลเราได้มีไอครีการ์ดหรือเราเป็นคนถือสองสัญชาติ เออวีซ่าเราอาจจะถาวรแล้วเราก็อยู่ที่นั่นไม่ต้องต่อปีทุกปีทุกปีแต่ฝรั่ง มาอยู่ประเทศไทยไม่สามารถถือวีซ่าถาวรได้ต้องต่อทุกปีแต่ว่าเขาก็ไม่ต้องแต่งงานถ้าหากเขาจะอยู่แบบ อิสระก็คือวีซ่า retirement ขอแค่เขามีเงินโชว์แปดแสนบาทในบัญชีทุกปี เขาก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีการ แต่งงานหรือสมรสกับคนในประเทศไทยเนาะมันมันจะมีข้อ ที่แตกแยกกันตรงนี้แหละ เน็ตถึงว่า ไม่ใช่ว่า เขา เข้ามาแต่งงานที่ ประเทศไทยเพื่อมีภรรยาแล้วเขาต้องการผลประโยชน์ที่จะยื่นขอวีซ่าที่อยู่ประเทศไทยชาวต่างชาติไม่จำเป็นเลยจ้ะ ถ้าหากเขาไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายหรือว่าหนีข้ามชาติมาเขาอยู่ได้ อืม อีกอย่างหนึ่งบางคนก็บอกว่าที่ชาวต่างชาติเลือกประเทศไทยเพราะเป็นประเทศที่ค่าครองชีพถูก ฝรั่งมาอยู่ประเทศไทยเด้อจ้ะ บ่ถูกเด้อ ยิ่งถ้าคนไหนเขากินอาหารไทยบ่ได้เลยเนี่ย ค่าครองชีพเขาเนี่ยก็แพงนะ แฮม เนยแล้วก็อะไรล่ะ ชีสเขานี่ก้อนหนึ่งห้าร้อย อันเนื้อที่เขามาทำเป็นสเต็กกินน่ะชิ้นบางๆนะ พี่น้องเอ้ยเน็ตเหลือตน มองจนทะลุเห็นอันกำแพงบ้านพุ่น สองร้อยห้าสิบบาทชิ้นเดียวเด้ ซ้ำนี่ละ แพ็คหนึ่งมีสี่ชิ้น คิดว่ากี่บาท พันกว่าเนื้องัวนะเนื้องัวแบบไม่มีไขมันเลยที่เขามาทำสเต็กกินน่ะ เน็ตเลยว่ามันไม่ได้ถูกนะคะ ชาวฝรั่งที่มาอยู่เมืองไทยอย่าคิดว่าเขาถูกแค่เขาอยากเปลี่ยนในการดำรงชีวิตเขาอยู่ประเทศบ้านที่เขาเกิดมาครึ่งค่อนชีวิตเขาเกษียณแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกไปอยู่ที่ไหนก็ได้เขาก็เลยอยากจะมาอยู่ที่ประเทศที่เขาไม่เคยมาอยู่หรือเขาอยากจะทดลองมาใช้ชีวิต อยู่ใน ช่วงที่เขาเกษียณอายุแล้ว นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจนหรือเขารวยหรือเขาไม่มีปัญญาที่จะอยู่บ้านเขาก็อย่าไปตีค่าเขาแค่ว่าเขาย้ายตัวเองมาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าเงินเกษียณที่รัฐบาลจ่ายเขาเขาไม่สามารถดำรงชีพอยู่ประเทศบ้านเขาได้เนาะ อย่ามองคนแค่ภายนอกอย่าตัดสินคนแค่ความคิดของตัวเอง เป็นใหญ่ บางทีความคิดของคุณกับความคิดของเขามันอาจจะสวนทางกัน ในการชอบเขาอาจจะเจอคนมาเยอะพอแก่อายุเยอะเขาก็อยากจะอยู่แบบ เงียบๆสบายๆ พี่น้องเดี๋ยวเด้อ หายแหละ ไปโรงเรียนบ่เมื่อเอิญ
ไป
ยกมือขึ้นไหว้ดู ดูครสมะม่วงอยากกินพี่น้องเอ้ย โอ้ยทำหน้าดีๆแนวไหว้คือไหว้เหมือนลิเกแท้มืองอนอยู่จังเสียไหว้สวยๆจังสี่ อืม มีแต่คนถามหาหายแล้ว พุ่นน่ะครสมะม่วง โอ้ย เน็ตอัพโหลดคลิปครั้งหนึ่งแล้วได้มีคนมาอันนั้น สอดแทรกเน็ตเลยมาทำใหม่เพราะไง มันไม่ว่าได้หรอก เพราะไง วันวันนั้นแหละไลฟ์สดนะเห็นไหม ล็อกช่องเลย เหมือนกับเรานี่แหละถ้าเราไปอยู่ประเทศนอกเราก็ ค่าครองชีพแพงนะสำหรับเรานะสามีก็จะต้องไปซื้ออะไรล่ะอาหารเอเชียมาให้พวกเรา เวลาเราไปช้อป ปิ้งตามประเทศนอกที่ร้านเอเชียจะเป็นผักเป็นกะหล่ำปีจะเป็นน้ำปรุงน้ำปลามันเป็นสินค้าที่ขนส่งหรือว่าจัดส่งจาก ประเทศสู่ประเทศเนาะมันก็ต้องชาร์จค่าขนส่งอยู่แล้วมันก็แพง แน่เลยว่าอาหารฝรั่งถ้ามาซื้ออยู่ที่เมืองไทยนะมันก็แพงนะพี่น้องมันถูกเป็นบางอย่าง เขาก็ ต้อง ซื้อแหละถ้าหากเขาอยากกินและ อีกอย่างคือเขากินอาหารไทยไม่ได้ ชาวต่างชาติที่ทานอาหารไทยได้ส่วนใหญ่จะเป็นผัดกะเพรานะคะ ต้มยำ ข้าวผัดผัดไทยก๋วยเตี๋ยวมันเป็นอาหารที่รสไม่ค่อยจัดแล้วก็เป็นอาหารที่อะไรอ่ะ กินง่ายทานง่ายแต่บางคนเขาก็ไม่กินอาหาร ที่เป็นซีฟู้ดนะคะเนื้อไก่ยังไง ไม่ทาน ปลาจังสี่ก็บ่ทานเพื่อนพ่อใหญ่เกบ่กินเลยเด้อพี่น้องเด้อปลาเด้อ กับเนื้อ เนื้อหมู บ่เอาเลยค่ะเอาแต่ข้าวผัดไก่ย่างเดียว อะไรก็ขอให้ไก่ไว้ก่อนพวกปลาพวกหมูแกไม่แตะเลย เนี่ยถึงบอกว่า บางคนก็ทานง่ายบางคนก็ทานยากมันอยู่ที่ว่า เขา จะกล้าลงไหมเหมือนเรานี่แหละ พอสามีบอกไปอยู่ประเทศนอกเธอจะมากินแต่อาหารไทยนี่ตายอยู่นี่เด้อเธอต้องลองอาหารฉันบ้าง อัน มันก็ต้องคิดถึงใจเขาใจเรานั่นแหละเนี่ยถึงว่า อยู่ที่ไหนมันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจนเขารวยขอแค่อยู่กับอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจอยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันอย่ามองที่เงินตรา ให้มองที่คนที่คุณอยู่น่ะเขาเป็นคนดีไหมเขาเป็นผู้ชายที่รักคุณจริงหรือรัก หลอกๆ เขาเป็นผู้ชายที่พร้อมที่จะ อะไรอ่ะ อ่า เคารพ สิทธิ์ของคุณมากน้อยแค่ไหนในการที่ไม่เข้ามาคุกคามสิทธิส่วนบุคคลนั่นคือบังคับ เกินไปหรือว่าเป็นการที่ กุมอำนาจเกินไปมองเขาตรงนี้อย่าไปมองที่ว่าเขามาอยู่เมืองไทยโอ้ยจนแท้ละผู้ชายคนนี้มาอยู่เมืองไทยบ่มีดอกเงินเกษียณคงสิอยู่ประเทศนอกไปได้เลยเนาะเลยหอบผ้าหอบผ่อนย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่ามองเขาแค่ตรงนั้นถ้าหากคุณมองเขาแค่ตรงนั้นเขาก็จะมองคุณแค่ตรงนั้นเหมือนกันโอ้ยเห็นกูบ่รวยก็ทิ่มกูเนาะถ้าเห็นกูรวยนี่เป็นแต่อัน ให้ดบดาก็สิงดมตัวนี่เขาก็จะมองคุณแค่ตรงนั้นเหมือนกันให้มองที่จิตใจว่าเขาเป็นคนดีเอออยู่กันมาหลายปีเขาก็ไม่เจ้าชู้ไม่นอกใจไม่ทำให้คุณ ร้องไห้ไม่ทำให้คุณอะไรล่ะ เจ็บช้ำน้ำใจ ตรงนี้สำคัญเลยจ้ะผู้ชายรวยนอกใจเจ้าชู้ กุ๊กกิ๊กคนอื่นนั่นมันที่ไม่ใช่ภรรยาคุณว่าคุณมีความสุขจริงบอก เงินเดือนสองสามแสนแต่ไม่เคยเข้าบ้านตรงเวลาสักทีพอตะวันเริ่ม อะไรนะมืดไปแล้ว ออกนอกบ้านกลับเข้าบ้านตีสองตีสามแรกๆมันทนได้แล้วผู้หญิงอยากจะถามว่าถ้าต้องทนตลอดชีวิตคุณจะทนได้หรือเปล่าและการที่เขาจะมาอยู่เมืองไทย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนที่ ฐานะ จนหรือว่าฐานะ ไม่ดีมันอยู่ที่ว่าเขาพอกับการใช้ชีวิตที่บ้านเขาแล้วเขาจะกลับไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าเขาออกมาแล้วเขากลับไปไม่ได้เขาออกมาแล้วเขากลับไปได้เรานี่ติ จะกลับไปกับเขาได้หรือเปล่าถ้าหากเขาไม่พาไปคิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจว่าผู้ชายวัยเกษียณอายุเขาที่เขาเลือกย้ายตัวเองออกจากบ้านเขามาอยู่ประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ก็ดี ทางอะไรล่ะเวียดนามก็ดีเนาะเขาก็ไม่ได้มีเมียอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเดียวด้วยจ้ะ เขามีอยู่ทั่วอาณาจักรนั่นแหละ ฮ่องกงก็มีนะอินโดนีเซียก็มี นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนจน และการที่เขา ขายทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าต้องการย้ายตัวเองมาอยู่ที่ประเทศในประเทศหนึ่งแบบถาวรไม่ใช่ว่าเขาจะล้มละลาย เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในการลองใช้ชีวิต ในที่ไม่ใช่ถิ่นฐานที่เขากำเนิดมาเหมือนเราคนไทยนี่แหละ พอมีโอกาสก็อยากจะไปลิ้มลองใช้ชีวิตทำงานที่ต่างประเทศลองเป็นอะไรที่ไม่ใช่เป็นประเพณีของตัวเองหรือว่าไม่ใช่ที่ตัวเองถือกำเนิดมามันก็เป็นอะไรที่ น่าลองและก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการเรียนรู้เนาะ เน็ตถึงบอกว่าการจะตัดสินใครหรืออยากจะ พูดว่าอะไรมัน ไม่ดีกับสิ่งที่คุณเห็นให้ ลองคิดถึงตัวคุณแล้วเอาไปมองถึง เขา ว่ามันก็เหมือนกับตัวเราเป็นเขาเขาเป็นตัวเราเนี่ยแหละเพียงแค่ เกิดที่คนละ สถานที่เนาะกัน
Hello, the two boys coming.
มาอีกแล้ว เอ้า
What are you eating? Mango. Where do you pinch? Is on?
เย่
Hello.
สวัสดีค่ะ
Good afternoon.
How are you today?
I'm very good, thank you.
อืม Vicky time? No,
Not yet.
not yet.
Not yet. Not yet. Soon.
Soon.
Not yet. So,
Today afternoon you sleep and you snow.
no, that's Simba.
You.
Simba under the bed. You not see. You think it's me, but it's him.
Oh, I open the door and I can see who snow, who not snow.
I'm not snow.
เฮ้ย
Ay, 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 ay,
ไปเยอะๆเนาะจนว่า
ay. No, I'm not snow. Nobody snow.
เนาะ
Him.
Him, who him?
And the bed go. How can I sleep with him moving under the bed?
Rubbish, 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 rubbish. The note, note you go แล้วกับพี่นกโย
Mm.
โอเคแล้วพี่น้องไปละสวัสดีค่ะ
Thank you. Bye bye.
อืมบาย